ครับผมครับสวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องที่น่ารักทุกท่านครับผม ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณพี่น้อง และเพื่อนๆทุกท่านครับที่เข้ามารับ ชมให้กำลังใจครับผม ต้องขอขอบคุณไว้ ณที่นี้เลยครับผม ครับวันนี้พามาเบิ่งดอกทุเรียนครับ ครับผมหลังจาก ไม่ได้ฉีดยาทั้ง ท้องจริงแล้ว ก็ ดอกเริ่มมาใหม่ครับเริ่มเริ่ม เริ่มหยุดแห้งครับ ตอนแรกคือผมฉีดยา ทั้งท้องจริงครับแห้งหมด ตอนนี้เขาเริ่มมาใหม่แล้ว มันมาใหม่มีครับไม่หน่อย ครับผม ตามงานหน่อยเขาก็ยังออกเลยครับนี่เห็นไหมนี่ครับนี่พี่น้อง งานหน่อยเองครับทอดทอดจิกก้อยผมนี่ครับ น้อยกว่าก้อย ครับพี่น้อง กดว่า เขามาใหม่หมดเลยครับ ครับ มาหน่อยหน่อยมาใหม่หมดเลยครับ บอกพี่น้อง มาหน่อยแน่ๆมาเบิดเลยครับ มาใหม่หมดเลย โอ้ยเรื่องมันมาใหม่แล้ว นะครับ เหยียดตีนหนูเองครับ หน่อยก็มาครับ หน่อยมาใหม่หมดเลยครับ ครับผมต้องขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง ที่ตามรับชมรับ ที่ให้กำลังใจนะครับเด้อ ผมก็พยายาม หาเวลาว่างยามมื้อแลงยามนอนครับ คอยเบิ่งของ เบิ่งคลิป เพื่อนๆทุกท่านแล้วครับผม ผมจะ เบิ่ง ยามเบิ่งครับ ผมจะเบิ่งยามว่างครับยามนอนแล้วก็ยามพักเที่ยงครับ ยามมากินข้าวเที่ยง ผมเร่งงานเลยครับต้องการตะไคร้แตงครับ นี้ ตัวนี้คือการรอด ยานะครับเด้อยาเลี้ยงรากครับมันยอดเขาครับตอนนี้มาแล้ว มันใส่ยาเลี้ยงรากครับผม ตัวนี้นะใบหล่นหมดผมนึกว่าดีบรอดแล้วนะ ตอนนี้ตอนนั้นยังไม่ปลูกเด้อครับนะ ที่ผมลงคลิปครั้งแรก คลิปประมาณที่ยี่สิบแปดครับยังยังไม่ได้ปลูกครับ แปดกันยาครับ ตัวนี้ยังไม่ได้ปลูก ชุดสองรากนี่ครับ เดี๋ยวผมจะพาพี่น้องเบิ่ง ต้นที่ รอดจากยาครับ พอ ครับนี่คือต้นหนึ่งครับนี่ ต้นจากรอด ยาคุมครับยาคุมนี่อ้อย ครับยอดออกดีแล้วครับงามแล้วสูงแล้ว ตอนนี้สูง แค่คอผมแล้วจับทิจับท่วมหัวแล้วครับเนี่ย เพื่อบ่ให้เสียเวลาครับผมจะพาไปเบิ่งต้นอื่น ส่วนต้นนี้ สองห้าคือกันครับเนี่ย แต่ การเขาเสียบพันธุ์เขาจะเอาต้นติดโรคมาครับ มาเสียบให้ ความคิดของผมได้นี่ผมยังผมว่าผมคิดว่าผิดดอก เพราะผมรักษาคือกันหมดเลยฉีดยารอบเดียวกันหมด จังใดเขาก็เดี๋ยวยาเลี้ยงรากก็มาซอยนี่ครับนี่ อีแตกยอด ไม่อยู่ แต่จะหลอดบ่ พอยอดเขาออกมาเขาจะแห้งลงทุกทีครับนี่ นี่นะวิจัยออกได้เลยว่า โดน ยอด ที่เป็นโรคมาเสียบครับ ครับเดี๋ยวพาไปเบื้องต้นที่รอดจากยา คุมอ้อยครับผม ครับผมนี่ต้นหนึ่งครับนี่ หนึ่งในนั้นเลยครับ ที่รอดยาคุมครับ แต่ ที่รอดได้ก็เพราะว่า เอ่อต้นกล้วยรอบ รอบไปอยู่ครับ ต้นกล้วยล้อมอยู่ครับผม เพราะว่า ตอนนั้นมีต้นกล้วย อันนี้คือต้นต้นเก่าเขาครับนี่ เขาแห้งลงครับนี่โดนยาคุมครับ ก็เลยแตกขึ้นมาครับ ได้เอายาเลี้ยงรากมาใส่ครับ เขาแตกขึ้นมา ตอนสั่งซื้อมา ต้นซ้ำนี่แหละครับน้อยๆจริงๆแหละ ตามใบ ทำงานนี่แหละ สั่งซื้อมาต้นละร้อยครับน้ำดำต้น สั่งมาหมดหาต้นรอดต้นเดียวครับโดนยาคุม ครับเดี๋ยวผมพาไปเบิ่งต้นอื่นอีกครับผม ครับ อีกต้นหนึ่งนะครับนี่ รอดจาก ยาคุมเอาไว้ครับหนึ่งต้นหนึ่ง ผมได้เอายาเลี้ยงรากมาใส่ให้สองรอบ แตกยอดแล้วครับ ช่วงไหนบ่มีเวลาผมก็ ประมาณครึ่งเดือนหรือเดือนหนึ่งผมเอามาใส่ทีหนึ่งครับยาเลี้ยงราก ปกติเขาจะให้ใส่สิบมือ สิบมือครับครั้งหนึ่ง นี่ผมบ่ค่อยว่างที่ก็ นึกได้ค่อยมาใส่ครับยอดกำลังมาหมดเลยนี่ครับ บานเพี้ยนนะครับ ทำตามแนวทางผมได้ นี่ครับ ดูรากเขาครับนี่ นี่ครับ รากเขากำลังออกมาครับ เห็นบ่พี่น้องนี่ นี่รากเขาด้วยครับนี่ รากเขากำลังแตกรากใหญ่ด้วย มันเป็นรากน้อยๆเลยครับนี่ กำลังมาออกมาเลย มิฉะนั้น ปาดมือไม้นะครับ อย่าให้โคนเขาแห้งครับ ต้องเอาฟางปิดไว้ ถ้าเราบ่ปิดไว้ ถ้าท่านใดเว้นน้ำ โดนแดดเผา หากแห้งครับมันไม่เกิด อันนี้คือสูตรของผมนะครับ ถ้า เขาบ่ให้น้ำเขา ถืกแดดถืกลม เขาบ่มีหยังคุมซะเลยก็ หากแห้งครับ ต้นนี้ครับสำหรับต้นนี้ก็ ใส่ไว้ได้ ครั้งหนึ่งแล้วครั้งที่สองวัง สองสองมือนี่นะครับ ยอดออกมาแล้วครับ ครับถ้า ท่านใดที่ปลูกแล้ว ทุเรียนนางนางแท่น หากบ่เดิน ยอดบ่เดินครับใส่ได้ ยาเลี้ยงรากสูตรนี้ ครับ ไม่มีอย่างไรครับ ฝากพี่ๆน้องๆเพื่อนๆท่านใดที่รับเข้ามารับชมก็ขอขอบคุณนะครับเด้อกดติดตามให้นำเนี่ย ช่วยเป็นแรงใจนำ ครับผม ส่วนชุดนี้ก็ปลูก ช่วงเดือน ตุลาครับ ใกล้ๆตุลาแล้วล่ะ ประมาณ เมื่อกี้มันกับตุลา ส่วนปลูกตุลาเลยก็มีครับผม ครับ ไม่มีอย่างไรแล้วครับ ขอ ปิดคลิปนี้ครับ ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับผม